สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้มารีวิวที่ดิน 59 ตารางวานะมุ้ย 59 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 590,000นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ค่าภาษีค่าโอนเจ้าของเป็นผู้ออกนะคะ ตรงนี้ ห่างจากถนนสาริกานครนายก เพียง 300 เมตรนะคะ หน้ากว้าง นี่ค่ะ จากเสานี้นะคะ ไปถึงแนวรั้วด้านหลัง แนวลวดหนามด้านหลังนะคะ 20 เมตร หน้ากว้างเป็นเฉียงนะคะ ตรงเสาไฟฟ้า 14 เมตรนี่ค่ะ พื้นที่ไม่ต้องถมนะคะ วิวเขารอบเลยนะคะ ตรงที่น้องงัวยืนเนี่ยค่ะ ติดถนนสาธารณะนะคะ เข้าจากถนนคอนกรีตมาประมาณ 100 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ถนนคอนกรีตที่เราเห็นด้านหน้า ขวามือเราก็มาจากถนนสาริกานครนายกนะคะ เข้ามา 300 เมตรนี่ค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็นี่ค่ะ ตรงเสาไฟฟ้าตรงถึงรั้วลวดหนามนี่แหละค่ะ ตรงน้องวัวยืนอยู่นะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ที่สวยค่ะ แปลงเล็กๆ ราคาน่ารักโฉนดพร้อมโอนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ